มาค่ะ ได้ปลาแล้วนะคะ นี่ปลาจากหลุมค่ะ เราจะทำเมนูอะไรดีค่ะ ที่ข้างนาของเรามีกอไผ่นะคะ นี่กอไผ่หลายกอเลยค่ะ นี่ แล้วก็ ผลผลิตจากกอไผ่ค่ะนี่ นี่นะคะ จากกอไผ่นี่ค่ะนี่โอ้โหได้ไผ่ทั้งหน่อทั้งแขนงเลยค่ะนี่ เราไปทำเมนูอะไรกันดี นะคะ เดี๋ยวจะไปดูวัตถุดิบในนาเรามีอะไรอีกนะคะ ตอนนี้เราได้หน่อไม้นะคะ ถ้าเป็นหน่อไม้เราอาจจะทำเป็นหมก นะคะห่อหมกปลานะคะ ใส่หน่อไม้กันนะคะ แต่เดี๋ยวเราไปดูก่อนว่า เราจะทำเมนูไหนดีที่สุดค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าวัตถุดิบนอกจากหน่อไม้แล้วมีอะไรบ้างในสวนในนาของเราค่ะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวก่อนจะไป หาวัตถุดิบนะคะ ก็ ให้มาชมใน ลำห้วยลำคลองข้างนาค่ะว่าเรามีวัตถุดิบอะไรที่เราสามารถที่จะทำได้ก็คือนี่ค่ะนี่ค่ะนี่บัวแดงค่ะ อยู่ตาม ลำห้วยของเราไปแกงสายบัวก็ได้ค่ะ แต่เราตอนนี้เราไม่ลงเอาดีกว่าค่ะ แต่บอกให้รู้นะคะว่าที่นาเรานอกจากจะมีหน่อไม้ แล้วก็ยังมี บัวสายค่ะ ที่สามารถที่จะเอาไปทำแกงส้มหรือทำเป็นแกง กะทิ ก็ได้ค่ะนี่ค่ะ บรรยากาศ ในที่นาของเราค่ะ บัวแดงกำลังขึ้นเยอะแยะเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปหาวัตถุดิบ ริมสระน้ำ ของครูทัศน์ดีกว่าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวมาสำรวจนะคะ รอบสระนะคะว่ามีอะไรที่จะเป็นวัตถุดิบเป็นผักให้กับ ปลาที่เราได้ในวันนี้ค่ะ อ๋อว้าว <laughs> ดูค่ะ พามาดูปลา เห็นไหมคะหนู ดูปลาในสระค่ะนี่ก็ เป็นพวกปลาตะเพียนค่ะเนี่ยมองเห็นหรือเปล่าเอ่ยเขากำลังกินพวกหญ้าค่ะ เราจะปล่อยแบบธรรมชาตินะคะ ก็ให้เขาโตสักหน่อยโดยใช้หัวอาหารเม็ดนะคะพอเขาโตพอที่จะหาอาหารกินได้เราก็ เป็นตัดหญ้า โยนหญ้าลงไปในสระค่ะนี่ก็จะเป็นอาหารเขาค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาสำรวจ ริมสระของเรานะคะว่ามีอะไรที่จะเป็นผักให้กับ ต้น ปลาของเราค่ะเดี๋ยวไปดูค่ะ นู่นเห็นไหมคะนู่นค่ะ นู่นเราจะเห็น หัวปลีนะคะน่ะสุดหรือยังเดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆกันค่ะ ค่ะก่อนจะไปดูก็ดูค่ะนี่ กล้วยก็ หลายเครือค่ะที่กำลังจะแก่ค่ะนี่ รอให้แก่สักหน่อยแล้วก็จะได้กล้วยสุกกินกันค่ะ ฝั่งนี้ก็ตัดไปแล้วหนึ่งเครือค่ะ เอาไปไว้ให้ป้าห่อข้าวต้มวันออกพรรษาค่ะ ก็น่าจะทันค่ะตัดไปแล้วค่ะ เดี๋ยวไปดูสำรวจต้นกล้วยแล้วค่ะพอมีหัวปลีพอที่จะ ทำกับข้าวหรือห่อหมกปลาหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเป็นหน่อไม้เนี่ยเราเริ่มจะกินหน่อไม้เยอะ จะเริ่ม ปวดหัวเข่าแล้วค่ะก็คิดว่าตัวนี้น่าจะดีที่สุดค่ะนี่เห็นไหมคะหัวปลีสุดแล้วค่ะนี่ ใหญ่ด้วยค่ะแกงกะทิใส่ปลาดีไหมเนี่ยนะคะเดี๋ยวจะให้ เอามีดให้หมอ สวงเป็นคนตัดหัวปลีมาค่ะดูซิว่ามีกี่ปลีนี่หนึ่งปลีแล้วค่ะ พระเด่นหนึ่ง เอาหัวปลีด้วยนะ นี่ค่ะอีกหนึ่งปลีตัวนี้ปลีเล็กๆค่ะ แต่เราจะไปผสมกันค่ะเดี๋ยว มาตัด นี่ค่ะปลูกกล้วยเป็นพืชที่วิเศษมากๆเลยใช้วัตถุดิบได้ ทุกอย่างนะคะตั้งแต่ลำต้นใบ นะคะ ผลแล้วก็หัวปลีค่ะตัวนี้อ๋อตัวนี้ยังไม่สุดค่ะนี่ตัวนี้ยังไม่สุดค่ะ เอาไว้เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อยู่ประมาณ2ปลีค่ะ นี่ก็เริ่มแก่แล้วค่ะแต่ยังไม่จัดนะคะรอให้จัดสักหน่อยเดี๋ยวจะจัดการ เอาไปบ่มนะคะ ตอนนี้น้ำก็เต็มสระเลยค่ะนี่ล้นมาจนถึงขอบล่างนะคะ นี่แล้วก็มาถึง บริเวณหญ้าตรง เชิงพักแล้วก็จะมีพวกเจ้าปลากระดีแล้วก็พวกปลานะคะมากินพวกหญ้าเน่าค่ะนี่แหละนะคะเราเลี้ยงปลาที่กินพืชค่ะก็ง่าย ประหยัดนะคะในเรื่องการ หาอาหารของเขาค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ <laughs> ปลีใหญ่ๆเต็งๆเลยค่ะ นี่ได้หนึ่งปลีแล้วก็มีอีก หนึ่งค่ะดูฝั่งโน้นค่ะ นี่ มะละกอก็ นี่ค่ะเริ่มดอก แต่ต้นนี้ค่ะนี่มะละกอเกี่ยวข้าวคงได้ ตำส้มตำกันเลยค่ะนี่ เห็นไหมคะมะละกอปลูกไว้ที่นาข้างสระค่ะ นี่ ปลูกไว้ แล้วก็ พริกก็มีค่ะ นี่พริกก็เก็บกินเรื่อยเลยนะคะนี่ ต้นเดียวก็เหลือแหล่แล้วค่ะ เราก็กำลังปลูกอยู่นี่ค่ะ <laughs> มองไม่เห็นมีแต่หญ้า กล้วยเราเยอะเลยนะคะนี่ ค่ะเดี๋ยวเราไปรอชมเมนู นะคะ แกงหัวปลีใส่ปลากันนะคะ มาค่ะ วันนี้ได้ปลามาจากนาค่ะมาทำเมนูอะไรมาดูกันค่ะ นี่ค่ะ ว่าจะทำห่อหมกฝนตกไม่ทันซะแล้วค่ะก็เลยทำเป็นปลาย่างค่ะ นี่ค่ะ ปลาดุกนาปลาช่อนนาย่างค่ะ แล้วก็ ผักที่อยู่ในบ้าน ในรั้วในสวนค่ะนี่บวบมะเขือ เอามาลวกจิ้มค่ะนี่ทั้ง ข้างบ้านเอามาช่วยซื้อช่วย เพิ่มรายได้ให้กับเพื่อนบ้านค่ะเอาถั่วมาขายนะคะ แล้วก็ หัวปลีจากนาค่ะนี่ค่ะลวก จิ้มลวกจิ้มกับอะไรคะเมื่อปลาย่างต้องมีอะไร นี่ค่ะแจ่วของเราก็คือตำพริกอ่อนใส่ หอมใส่กระเทียมแล้วก็ปลาจ่อมค่ะปลาจ่อมใหม่ๆมาก็มา ทำให้สุกค่ะแล้วก็ใส่มะอึกไปด้วยเป็นจิ้มแจ่วกับปลาย่างแล้วก็จิ้มผักไปด้วยค่ะ นี่ก็มะละกอสุก ข้างบ้านค่ะนี่ เมนูนี้นะคะ ได้ซื้อผักแค่10 บาทแค่นั้นเองค่ะช่วยซื้อช่วย สนับสนุนนะคะเพื่อนบ้านในการปลูกผักค่ะ ใช้เตาถ่านหอมเลยค่ะ นี่ก็สีไม่ค่อยสวย พอดีใช้แก๊สแล้วแก๊สหมดก็ต้องใช้เตาถ่าน <laughs> มาค่ะมาทานข้าวเย็นด้วยกันค่ะจากที่กลับจากนานะคะ สำรวจผักแล้วกะว่าจะทำเป็น ห่อหมกปลาค่ะที่ได้จากการ ตกหลุมค่ะปลาบืนค่ะนี่ก็เลยมาย่างนะคะ น้ำพริกปลาจอมค่ะ พริกอ่อนๆในสวนหอมกระเทียมแล้วก็มะอึกแล้วก็ปลาจอมค่ะสุดยอดเลยค่ะ ผัก เพื่อนบ้านเอามาขายค่ะช่วยสนับสนุนนะคะให้กำลังใจในการปลูกตัวนี้ก็ ผักในบ้านตัวเองด้วยค่ะนี่หัวปลีค่ะที่เก็บจาก ที่นาค่ะมาต้มเป็นผักจิ้มค่ะ มะละกอข้างบ้านนี่แหละค่ะ นะคะเดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะนี่ เขาบอกว่าช่วงนี้ปลาก็จะเริ่มมันก็จะเริ่มมันจริงๆค่ะนี่เห็นไหมคะปลาดุกมันจะตัวเล็กเริ่มมันแล้วค่ะย่างดูสิจะชิมดูสิอาจจะอร่อยไหม นี่ค่ะ กับปลาจ่อม น้ำพริกปลาจ่อมค่ะ มา คิดถึงสมัยเด็ก สมัยคุณแม่ กลับจากนาหรือข้าวไหมเราจะกินอยู่ที่นาค่ะ เดี๋ยว ขอ ผักสัก ปลากำลังมันเลยค่ะแต่ยังไม่มันมากเพราะเพิ่งเริ่มปลายฝนแต่ถ้าหนาวจะมันกว่านี้ค่ะ ค่ะเดี๋ยว ค่ะ จิ้มค่ะกับบวบต้ม มา กินข้ามค่ะ อร่อยมาก มาค่ะทานข้าวด้วยกัน นี่คือวิถีบ้านๆของเราค่ะสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอทานข้าวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ อย่าลืม